ครูโลกู้เฟสสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับในการกู้ Facebook นะครับ ก็เคสนี้นะครับก็มาด้วยการนะครับ Facebook โดนแฮกอีกแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ 18 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับทำให้ไม่สามารถเข้าเฟซได้นะครับ นะจากที่เข้าไปดูนะครับ Facebook โดนเปลี่ยนเมลเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ไม่สามารถเข้าไปกู้ได้แล้วนะครับ แล้วก็ผมได้ทำการกู้ไปแล้วนะครับ ปรากฏว่านะครับเบอร์โทรที่ เชื่อมต่อกับ Facebook นะครับ น้องเขาไม่ได้ใช้เบอร์นี้แล้วนะครับ มีตั้ง 4 เบอร์นะครับ แต่ไม่ได้ใช้เบอร์นี้แล้วนะครับ เคสนี้จะยากหน่อยนะครับนะ ก็โดนแฮ็กตั้งแต่วันที่ 18 นะครับ ก็เพิ่งกู้ได้เมื่อวานนี้ครับ วันที่ 27 มิถุนายน นะครับ ก็ประมาณ 10 กว่าวันนะครับ ในการเข้าไปกู้นะครับนะ ผมก็ได้ติดต่อเจ้าหน้าที่ไปนะครับนะ ก็ส่งเอกสารไปนะครับนะ ก็ยังไม่สามารถปลดล็อกได้นะครับนะ เนื่องจากน้องเขาทำบ่อยเกินไปนะครับทำให้ Facebook นั้นโดนล็อกไป นะครับ แล้วก็ในการกู้นั้นก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับหลังจากนั้นนะครับ Facebook ก็ทำการติดล็อกอีกนะครับนะ ติดล็อกทำให้ไม่สามารถส่งเอกสารได้ นะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับนะ ก็ใช้เวลาประมาณ 10 วันนะครับเคสนี้นะครับ แต่ก็สามารถที่จะ กู้ Facebook ได้นะครับ แล้วก็ทำการปลดล็อกเข้า Facebook ได้นะครับ นี่คือ Facebook ของเจ้าตัวเขานะครับ ก็สามารถกู้ได้นะครับ ถึงแม้จะกู้ยากหน่อยนะครับ เคสนี้ใช้เวลาประมาณ 10 วันนะครับ แต่ก็สามารถกู้ได้นะครับ ถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้ก็รีบทักหาผมได้เลยครับ ยินดีให้บริการนะครับ